WINKWHITE ผลิตภัณฑ์สุดปังเข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปี ThailandHealthandBeautyAwards 2022 เป็นอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับ ThailandHealthandBeautyAwards 2022 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย ซึ่งงานนี้ผู้บริหารสาวมากความสามารถของ WINKWHITE ได้ส่งตัวแทนเข้ารับรางวัล The Masterpiece Business ในสาขา The Masterpiece Business of Skincare บอกเลยค่ะว่างานในครั้งนี้ต้องปรบมือให้กับ ThailandHealthandBeautyAwards ในการยกระดับวงการธุรกิจสุขภาพและความงามของไทย ให้ก้าวขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น นี่ไม่ใช่เพียงแค่รางวัล แต่คือสิ่งที่ยืนยันคุณภาพและความสำเร็จ ที่กำลังจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์วงการธุรกิจสุขภาพและความงามของประเทศไทย และในงานครั้งนี้มีนักธุรกิจมากมายผู้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจ เข้าร่วมรับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ และในครั้งนี้ตัวแทนของคุณแป้ง CEO คนเก่งจากแบรนด์ WINKWHITE ยังได้พูดถึงการรับรางวัลที่ทรงเกียรติในครั้งนี้อีกด้วย จะว่ายังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อส้มค่ะ เป็นตัวแทนจากแบรนด์ WINKWHITE ค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้คุณส้มมารับรางวัลในแบรนด์
ค่ะ
WINKWHITE รู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนตัวแทนจำหน่ายทุกคนค่ะ ที่รางวัลนี้เนี่ยคือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ แล้วทางเราก็ติดตามรายการอายุน้อยร้อยล้านมาอยู่แล้วค่ะ เป็นรายการที่เหมือนเป็นแรงบันดาลใจ สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา แล้ววันนี้ก็คือได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว
แน่นอนว่าความสำเร็จในแบรนด์ WINKWHITE ค่ะกับตัวผลิตภัณฑ์ทุกตัวได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเรารู้สึกไงบ้างคะในฐานะที่เราเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแทน
ค่ะ ในฐานะที่ส้มเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วเราเนี่ยให้เสียงตอบรับจากลูกค้า เป็นเสียงตอบรับเองว่าสินค้าของเราอ่ะมันดีจริง เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงเราอยู่ไม่ได้ถึง 11 ปีค่ะ
แน่นอนว่าเห็นเสียงตอบรับจากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ลูกค้า
ใช่
feedback กลับมาที่มีความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่สวยขึ้นดีขึ้นรูปร่างดีขึ้นผิวสวยขึ้นตัวเรารู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเราเองเราเป็นคนขายอย่างตัวส้มส้มก็ใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ามาขายอยู่แล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยเขาเหมือน feedback เขาดี ตัวเราเองก็รู้สึกว่าสินค้าของเราอ่ะมันไปต่อได้ แล้วคือเหมือนมันเป็นสินค้าเหมือนเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์สีขาว เป็นแบรนด์ที่ปลอดภัย แล้วก็ได้รับมาตรฐานการผลิตค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากแบรนด์ WINKWHITE แล้วก็ฝากช่องทางการจัดจำหน่ายสำหรับใครที่อยากทั้งเป็นตัวแทนแล้วก็อยากใช้สินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อมาได้ที่แฟนเพจนะคะ WINKWHITE Thailand ค่ะ